ชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป เทคโนโลยี ห้าจี จะทำให้โลกใบนี้ไม่เหมือนเดิม เหตุผลสำคัญที่สุดของการ disruption ในครั้งนี้ คือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามเทคโนโลยี จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ อย่างต่อเนื่องทุกวินาทีจากนี้ไป ถ้าเราจะแบ่งยุคที่ผ่านมาของการปฏิวัติเทคโนโลยีการสื่อสารเป็นทุกห้วง สิบ ปีจะได้ดังนี้ ก่อนปี สองพัน คือยุคคอมพิวเตอร์ เกิดปรากฏการณ์บริษัท Microsoft และ Apple ขึ้น ก่อนปี สองพันสิบ คือยุคอินเทอร์เน็ต เกิดปรากฏการณ์ Google Facebook Amazon ก่อนปี สองพันยี่สิบ คือยุคสมาร์ทโฟน เกิดปรากฏการณ์ Alibaba Line Grab และแอปอื่นๆ อีกมากมาย และหลังปี สองพันยี่สิบ สำนักสื่อทุกสำนักของโลกทำนายว่าจะเป็นยุคของปรากฏการณ์ที่อยู่ในแว่นตา ปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นทั่วโลกเรียกมันว่าแพลตฟอร์ม ถ้าเราลองเปรียบเทียบระยะเวลาของอาณาจักร ซี พี หรือเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นคนวัยหนุ่มที่มีอายุ ยี่สิบ ปี อาณาจักรเกิดใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไร้ทรัพยากรธรรมชาติใดๆ อย่าง Facebook Alibaba เป็นเพียงเด็กที่ยังไม่เข้าโรงเรียนอายุ หก ขวบเท่านั้น เพียงเด็ก หก ขวบกลับสร้างมูลค่ามากกว่าเด็กหนุ่ม ซี พี เกือบ สิบ เท่า เพียง หก ขวบสร้างอาณาจักรไปทั่วโลกได้มากมาย จนเจ้าสัว ซี พี เคยสารภาพออกสื่อว่านึกเสียดายด้วยความไม่เข้าใจเทคโนโลยีจึงพลาดโอกาสร่วมลงทุนกับแจ็คหม่าใน Alibaba อะไรคือความแตกต่างของอาณาจักร ซี พี กับแพลตฟอร์มพวกนี้ เพราะแพลตฟอร์มพวกนี้สร้างด้วยเทคโนโลยี และเทคโนโลยีได้ร่นระยะเวลาของความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้เร็ว ราวกับนั่งรถไฟไทยไปแข่งกับคังเซ็น และแพลตฟอร์มพวกนี้สร้างปัญหาอะไรให้กับเรา แพลตฟอร์มก็คืออาวุธทำลายล้างสูงในสงครามเทคโนโลยี ผมไม่ได้บอกว่าแพลตฟอร์มเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่อยากให้พวกเราช่วยกันคิดและพิจารณาสักนิดว่าแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ที่เราใช้และเรามีดูดเงินของประเทศเราออกไปจนไม่เหลืองานไม่เหลือเงินอะไรเอาไว้ให้เราใช้พัฒนาแผ่นดิน ยิ่งใช้แพลตฟอร์มต่างชาติพวกนี้มากเท่าไหร่ พวกเรากำลังทำร้ายตัวเองและประเทศชาติทุกวันอย่างไม่รู้สึกตัว ช่องว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างแพลตฟอร์มหรืออาวุธมาต่อกรกับมหาสงครามเทคโนโลยีครั้งนี้ ก็คือเราขาดความรู้ขาดของดีขาดเทคโนโลยีในการสร้างมัน ญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้สิงคโปร์ก็เคยประสบเจอปัญหาแบบนี้ รถยนต์กระป๋องขนาดเล็ก รถไฟฟ้าจีนโทรศัพท์มือถือ หรือแพลตฟอร์มที่เกิดมา พวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร จากช่องเวอร์ สามร้อยหกสิบ ดีกรี เรื่องเกาหลีใต้เทคโนโลยีล้ำนวัตกรรมเลิศ ได้ไขความลับข้อนี้ไว้ พวกเขาต้องรวบรวมชาวเกาหลีใต้ที่มีความสามารถพิเศษ สร้างสถาบันอัจฉริยะเพื่อสอนอัจฉริยะ เพราะอัจฉริยะหนึ่งคนจะสร้างประโยชน์ให้กับชาวเกาหลีใต้ได้เกือบหมื่นคน ที่ผมอยากจะบอกมากที่สุดในเวลานี้ เพราะต้องการจะบอกว่าเรามีคนไทยที่มีความสามารถพิเศษแบบนั้น คุณสมบัติของคนที่มีความสามารถพิเศษต้องมี สาม ข้อ หนึ่ง จะต้องมีความสามารถพิเศษทางเทคโนโลยี ห้าจี สาขาในอนาคตหลากหลายแขนง ที่ยังไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยใดๆในโลกมาก่อน สอง จะต้องนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาผสมกันให้เกิดกลายเป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีแบบใหม่ และ สาม จะต้องสร้างนวัตกรรมนั้นเสร็จแล้วไม่ใช่อยู่ในขั้นการทดลองหรือวิจัย การสร้างอาวุธเพื่อต่อสู้ในมหาสงครามเทคโนโลยี ห้าจี มีความสำคัญ อย่าปล่อยให้เงินไหลออกจนหมดประเทศ จากการใช้แพลตฟอร์มที่เป็นของคนต่างชาติ อย่าปล่อยให้คนไทยที่ชาญฉลาดต้องเดินจากไป อย่าปล่อยคนไทยไม่รู้จะหาเงินจากไหนจนหนี้ท่วมหัว อย่าปล่อยประเทศไทยก้าวเดินต่อไปด้วยการส่งออกจากสินค้าไร้เทคโนโลยีไม่กี่ตัว อย่าปล่อยให้รัฐบาลมัวแต่จะกู้เงินธนาคารโลกเพียงอย่างเดียว ถ้าจะเปรียบเทียบ ห้าจี คือยุคเริ่มต้นของการมีอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟน แพลตฟอร์มก็คือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจะดีมากถ้าเราเริ่มสอนเด็กไทยเขียนโปรแกรมเว็บไซต์และแอปพลิเคชันให้เป็น แต่แน่นอนไม่ใช่ตอนนี้ต้องเป็นก่อนปี สองพัน จากนี้เป็นต้นไปสายเกินไปที่จะทำสิ่งเดิมๆที่มีอยู่แล้วมากมายจนไม่รู้ว่าจะเบียดเข้าไปอยู่ได้อย่างไร ต้องลุกขึ้นมาและสร้างสิ่งใหม่ ถ้าจะเปรียบคนไทยพันธุ์พิเศษที่หายากกลุ่มนี้เป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ adventure ในหนังของมาเวลผมขอสัญญาว่าผมจะรวบรวมพวกเขาวิงวอนให้เหล่านักรบไอทีซูเปอร์ฮีโร่ผู้กล้ากลุ่มนี้ยอมเสียสละความรู้เสียสละเวลาและโอกาสในการเลือกประเทศมาก่อนที่จะไม่สร้างความมั่งคั่งส่วนตัว มาช่วยสร้างอาวุธใหม่ที่ร้ายแรงที่สุดในยุคมหาสงครามเทคโนโลยีมาช่วยสร้างแพลตฟอร์ม เอ ไอ สร้างปัญญาประดิษฐ์ใส่ความรู้เรื่องสมุนไพรการเกษตรและอาหารไทยเข้าไปในอุปกรณ์ ไอ ที มาช่วยกันสร้างแพลตฟอร์มท่องเที่ยวให้แปลกใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่พวกเขามีสร้างให้น่าตื่นตาเร้าใจใช้อัตลักษณ์ที่โดดเด่นแสดงความเป็นไทยที่เรามีให้ดังไกลไปทั่วโลกมาช่วยสร้างเกม อีสปอร์ตที่สร้างสรรค์ใหม่แสดงเอกลักษณ์โบราณสถานและมวยไทยให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นกีฬาประจำชาติของเรามาช่วยสร้างแพลตฟอร์มขายของในตลาด เอส เอ็ม อี ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใครสร้างร้านค้าเสมือนให้เห็นสินค้าจริงใส่แว่นตาในยุค ห้าจี แตกต่างจากการขายออนไลน์แบบเดิมอย่างสิ้นเชิงที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยถ้าปราศจากการเสียสละของกลุ่มผู้เสียสละผู้ประสานงานผู้ร่วมอุดมการณ์และฮีโร่ผู้กล้าคนไทยพันธุ์พิเศษนักพัฒนาโปรแกรมที่เสียสละโอกาสความรู้และเวลามาฝึกบุคลากรของชาติที่ขาดแคลนให้มีปริมาณมากเพียงพอเตรียมพร้อมรบกับงานกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุ่งสังหารในสงครามมหาสงคราม ห้าจี เพื่อสร้างชื่อเสียงแสดงความก้าวหน้าล้ำสมัยประกาศให้โลกรู้ว่าไทยก็ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องเทคโนโลยีทุกท่านทั้งหลายครับอย่าให้มีเพียงแต่พวกเราที่กล้าบ้าและคิดแบบนี้อย่าให้มีแต่พวกเราที่ยอมเสียสละเพื่อประเทศอันเป็นที่รักเพียงกลุ่มเดียวลำพังแค่พวกเราพลังไม่พอเพียงแค่ทุกท่านยอมรับเริ่มต้นคิดและเสียสละเหมือนกันถ้าพวกเราเป็นนักรบผู้กล้ามาขอกระสุนดินดำและการสนับสนุนเพื่อสร้างค่ายฝึกนักรบเพื่อทำอาวุธและส่งนักรบพันธุ์พิเศษเหล่านั้นไปอยู่แนวหน้าบุกตะลุยนำพาประเทศอันเป็นที่รักต่อสู้จากมหาสงครามเทคโนโลยีให้มีโอกาสสร้างคนสร้างแพลตฟอร์มเทคโนโลยีจาก ห้าจี เพราะจะไม่มีการสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติครั้งใดที่ยิ่งใหญ่มั่นคงยืนยงได้นานกว่าการสร้างคนในครั้งนี้อย่าให้ประเทศของเราตกขบวนรถไฟครั้งสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในยุค ห้าจี เหมือนเดิมแบบอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อีกต่อไป